แม่ อาบน้ำแล้วสดชื่นไหม
ดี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 
แม่ อาบน้ำแล้วสดชื่นเนาะ
ไม่โอ้กล้วยเครือนั่น
เออ อาบน้ำแล้วนะ ยิ้มหวานหน่อย สู้ๆอ่ะ ยิ้มหวาน อวยพรหน่อย ขออวยพรหน่อย
โอ้ขอให้ลูกโชคดีนะจ๊ะ ขายไหนขายรวยนะจ๊ะโชคดีจ้ะ แล้วแม่ก็หายอ้วนหายขึ้น
แม่ไม่ได้กินอะไร
ขายของ
ใครนะเอาแม่สู้ๆ แม่ยกมือสู้ๆให้หน่อย อ่ะ กรรไกร กรรไกร ไข่ ไข่ ผ้าไหม ไข่ 1 ใบ 2 บาท 50 50 2 บาท 1 ใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่ง เก่งมาก ยิ้มหวาน
ก็ยังไม่ได้จับเลยอ่ะ
ยิ้มหวานก่อน